บริษัท TOT จำกัดมหาชนนะคะเปิดศูนย์บริการ Just Pay สาขาใบหยกนะคะภายในหมู่บ้านเอื้ออาทรเจดีหักค่ะทั้งนี้เป็นการอำนวยความสะดวกให้การให้บริการนั้นเพิ่มกว้างขวางบ้างยิ่งขึ้นโดยเฉพาะลูกค้า TOT ที่หมู่บ้านเอื้ออาทรเจดีหักอำเภอเมืองราชบุรี ดร.บุญมากสิรินาวกุล กรรมการบริษัท TOT จำกัดมหาชน เป็นประธานเปิดศูนย์บริการ Just Pay สาขาใบหยก นายชาญชัยบุรณบัญญัติผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่กล่าว รายงานถึงการเปิดศูนย์ในครั้งนี้ว่า บริษัท TOT จำกัดมหาชนในฐานะรัฐวิสาหกิจผู้ให้บริการโทรคมนาคมของประเทศ มีภาระหน้าที่หลักในการให้การสนับสนุนหน่วยงานภาครัฐ ในการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัย มาบริการกับประธานเชิงรุกอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน ศูนย์บริการ Just Pay สาขาใบหยกจึงเปิดให้บริการรับชำระค่าสาธารณูปโภค บัตรเครดิต สินเชื่อ โทรศัพท์มือถือ อินเทอร์เน็ต และสินค้าอื่นๆ นอกจากนี้ยังรับคำขอจองติดตั้งโทรศัพท์ อินเทอร์เน็ตความเร็วสูง จำหน่ายสินค้า TOT และรับเรื่องร้องเรียนในนาม Just Pay ปัจจุบัน TOT ได้เปิดให้บริการในรูปแบบของศูนย์บริการ Just Pay อีกหลายแห่งในภาคกลาง โดยให้บริการกับอบต.หนองดินแดงเป็นแห่งแรก มีแผนที่จะขยายพื้นที่บริการไปยังทุกอบต.ในทุกภาคของประเทศ รวมถึงประชาสัมพันธ์การเป็นตัวแทน Just Pay ไปยังบริการประชาชนในพื้นที่ ทั้งนี้เพื่อที่จะได้รับความสะดวกสบายในการรับชำระค่าบริการต่างๆต่อไป ดร.บุญมากสิรินาวกุลได้กล่าวถึงระบบโครงข่าย 3G ที่คาดว่าภายในปี 2554 นี้ ระบบ 3G จะกระจายไปสู่ต่างจังหวัดอย่างแน่นอน
มองกล้องด้วยครับ
ครับขอบคุณนะครับท่านอภิชาติก็เป็นผู้รับชำระเองนะครับในวันนี้นวคุณด้วยนะครับ หลังจากนั้นแล้วก็เรียนเชิญท่านผู้ช่วยกรรมการ ใหม่ไม่ได้ไปถ่ายรูปอะครับพี่ ใหม่ครับไม่
ครับสำหรับเรื่อง 3G นั้นเนี่ยนะครับ ก็เป็นที่ทราบดีว่าก็ TOT เนี่ยนะครับจะเป็นผู้บุกเบิก 3G นะครับแล้วก็จะเป็นรายที่เป็นทางการและก็ใหญ่ที่สุดในประเทศ นะครับซึ่งก็เป็น TOT ก็เป็นลักษณะของรัฐวิสาหกิจเดิมเนี่ยนะครับแล้วก็จะมีการขับเคลื่อนซึ่งประมาณวันที่ 28 มกราคมเนี่ยนะครับก็จะได้ทราบว่าใครเป็นผู้ที่ได้รับการประมูลได้นะครับ ก็ไม่มีครับก็ทางภาคเอกชนนั้นเนี่ยเขาก็จะได้รับ ใบสัมปทานหรือ ได้รับอนุญาตจากกสช.ในต่อไปในอนาคตเร็วๆนี้นะครับซึ่งก็ จะมีการ แข่งขันกันระหว่างบริษัท TOT แล้วก็ภาคเอกชนแบบ ฉันมิตรนะครับแบบช่วยกันเพื่อประเทศชาติเนี่ยนะฮะเพื่อที่ให้ กิจการทางด้านโทรคมนาคมและบริการเหล่านี้นะครับเป็นผลประโยชน์ต่อประชาชนอย่างแท้จริง ตอนนี้ขณะนี้เนี่ยนะครับ 3G ก็ได้ใช้กันแล้วนะฮะในบริเวณกรุงเทพโดย TOT เนี่ยนะครับเป็นผู้ริเริ่มนะครับแล้วก็ภาคเอกชนเองก็ได้ทราบว่าที่กรุงเทพเขาก็มีกันอยู่นะครับแต่ว่า TOT ที่จะได้ใช้ทั่วประเทศเนี่ยนะครับก็คงจะเป็นภายในปีนี้นะครับก็จะมีบริการไปยังจังหวัดต่างๆตามหัวเมืองเนี่ยทั่วทั้งประเทศภายในปีนี้ครับแล้วก็ปีหน้าเนี่ยการบริเวณที่ครอบคลุมเนี่ยจะไปครอบคลุมหลายๆจังหวัดมากขึ้นทั้งประเทศครับรวมทั้งจังหวัดราชบุรีด้วย นะซึ่งอยู่ในเฟส 1.3 นะครับเฟส 1.3 ก็ประมาณ ปลายปีหรือต้นปีหน้านะครับ